สูงเกียรติของพระคุณท่าน พบกันกับพระเอกผู้นำทีมงานการแสดงเสียงปรบมือดังต้อนรับพระเอกน้องไนซ์ เฉลิมเกียรติสักครั้งนะครับคุณผู้ชมครับ ในบาทการแสดงเป็นสมพรมีความในท้องเรื่องรับชมการแสดง บทบาทการแสดงที่สำคัญจากพระเอกน้องไนซ์ เฉลิมเกียรติ กราบคารวะรับใช้ท่านผู้ชมที่หน้าเวทีทำการแสดงครับ พระเอกแห่งเมืองเพชรเงินทองสมเด็จพระนารายณ์ พระเอกแชมป์บัลลังก์เสียงทองเงินล้าน พระเอกหวานใจ น้องไนซ์ เฉลิมเกียรติ กราบคารวะรับใช้ท่านผู้ชมที่หน้าเวทีทำการแสดงเขามีความสำคัญในท้องเรื่อง รับชมการแสดง ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ครับท่านผู้ชมจะมีงานครั้งหนึ่งคราใดจะติดต่อลิเกสักหนึ่งคณะ ฝากทีมงานการแสดงของน้องไนซ์ เฉลิมเกียรติไปประดับเกียรติงานของพระคุณท่าน ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด สี่ สี่ สอง ห้า สี่ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด สี่ สี่ สอง ห้า สี่ หรือติดต่อได้ที่ เฟซบุ๊ก ไนซ์ เฉลิมเกียรติ กราบขอบคุณท่านผู้ชม ที่เป็นแรงใจให้กับน้องไนซ์ครับ เจ้าสมพรเจริญเติบโตด้วยการดูแลของผู้เป็นแม่อุ่นเรือน และเจ้าชุยเจ้าแชร์เจ้าฉ่ำที่ชายคาบ้านของสรศักดิ์
โตแล้ว
โตไวจัง หล่อซะด้วยโตขึ้นอ่ะ
กราบกันทุกท่าน ที่มากัน ทุกที่ ไอ้หนุ่ม ลพบุรี ออกแล้ว
โอ้ย หวานจัง
เบาแหลมหน่อยพ่อคุณ
โอ้โหเอาแหลมเหรอ ขนหูลุกตั้งเลย
หวานไส้
กราบกันทุกท่านที่มากันทุกที่ ไอ้หนุ่มลพบุรี ออกแล้ว ส่งเสียงหวานหวานแล้ว ไม่อยากเพิ่งแซว ผักใส เรามา พบกัน ในวันเกิด ให้สุข ประเสริฐ หันษา ให้สมคะเน ดังเจตนา ดังพรพระ นำพา ภัย ลืมเสียไม่ได้ น้ำใจแสนดีคุณแม่พอรณีนี้หนอ ไม่เคยจะทิ้ง ให้ท้อพนอพนอไม่ได้ จัดงานใหญ่ ไม่ขัดแย้งที่มีการแสดงให้ดู ขอบคุณด้วยนะ ที่เมตตาดู และคอยอุ้มชู เหลือไทย แฟนคลับที่มา อย่าได้มองมน อย่าเจ็บอย่าจน นะแม่จ๋า ให้รวยเงินทอง กระทั่งยกพา ความทุกข์ก็ได้อย่างเข้ายาย ใส่เสื้อสีส้ม ผมแล้วสดใส ในยกมือไหว้ วิ่งวอนมีจิตนภา และมาอวยพรในจะไม่ ทอดทอนส่งท้าย ให้ทุกท่านมีสุข หมดทุกข์หมดโศกให้ผู้ชม มีโชค มีชัย
ขอเสียงปรบมือให้กับคำกรอนน้องไนซ์สักนิดหนึ่งครับ
ขอบคุณครับสำหรับป้ายไฟ
ใช่แม่คนที่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเรา
ใช่ใช่ เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
รับรางวัลจากคุณแม่ด้วยเสื้อดำด้วย
ขอบพระคุณสำหรับน้ำใจครับผมที่มีมอบให้กับ
เสียงวิงวอนอ่อนหวาน ขอทาน ศรัทธา แฟนเอาไว้ ที่ได้ มา ตั้งตาชม ไกลๆกระต่ายน้อย ตัวนี้ ยังไม่มีที่มา อยากรู้จัก
ขออนุญาตนะครับ
ฝากใจ เหมือนกระต่าย ไม้ จันทร์
ขอบคุณครับ
แผนอย่างนี้มันโอ้โห
แฟนศิลป์จีนไทย เหนือใต้สายอีสานอนุรักษ์ศิลป์โบราณสืบลูกหลานไทย แลนด์ฝากให้แก่ รุ่นหลัง ไว้ในฝั่งใจ แสง ตัวตายตัวแทน อย่ามองในแสง ต่ำซา
ฝากไว้ด้วยช่วยเชียร์ครับผมกับพระเอกหวานใจน้องไนซ์ เฉลิมเกียรติไว้ในอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องชาวสิงห์บุรีอีกหนึ่งคนครับผมช่วยกันดังให้เหมือนลิเกรุ่นพี่ ขอบพระคุณจากใจครับผม
ดังแล้วไม่เลิง รางรา เออนะ เออนะ นะ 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 ดังแล้วไม่เลิง รางรา หรือชะตาต้อยต่ำ
ซ้ายด้วย
ผู้ชูชู อุปถัมภ์ ไม่มองข้ามยามคน
น้องไนซ์ไม่ว่างให้ผมไปก่อนแล้วกัน
โลกเราเศร้า โศก กล่อมโลกให้สุขล้น คุณค่า ประชาชน จดจำจนสิ้น ใจ
ขอบคุณมากครับแม่
รับรางวัล
ขอบคุณมากเลยนี่เขาเรียกว่าคนดูลิเกเป็นเนี่ยขอบพระคุณครับผม
นี่
ให้ร่ำรวยร่ำรวยนะแม่ ขอบพระคุณครับผม ให้แม่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลยจ้ะ
บอกแม่ไม่ต้องมาเป็นท่านพ่อผมขี้เกียจแก่
แฟนทุกท่านเหมือนจันทรา จากฟ้า ฝัน โอ้ได้ กระต่ายนั้น รอดวงจันทร์หวานใจ ส่องแสงเจอจ้า ช สายตามองกระต่ายอ่อนแฟนแสนอ่อนใจ เหมือนกระต่ายอ่อนจัน ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับพวงมาลัยนะครับน้ำใจที่มอบให้นะครับ
น้ำใจ
รวมถึงช่อดอกไม้นะครับรวมถึง ของขวัญของฝากทุกทุกชิ้นเลยนะครับวันนี้นะครับก็ นายเองนะครับพระเอกไนซ์ เฉลิมเกียรตินะครับลิเกลูกลิเกหลานนะครับก่อนอื่นนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสวัดโพแก้วนะครับที่วันนี้นะครับได้กลับมาทำการแสดงอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ลืมเสียไม่ได้เลยนะครับก็ขอขอบพระคุณคุณแม่ธรณีธนาคมานุสรณ์นะครับห้างทองแม่กิมลีนะครับถ้าจะซื้อทอง
ครับผม ทองดีเปอร์เซ็นต์เต็ม
ต้องมาซื้อที่ห้างทองแม่กิมลีนะครับอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้นะครับ
ถูกต้องครับผม ครับผม
แล้วก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับทุกๆท่านนะครับที่ติดตามมาเป็นกำลังใจนะครับก็วันเกิดปีนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งปีนะครับที่มีความสุขนะครับขอบคุณครับแม่
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณแม่นะครับขอบคุณแม่จาก
ให้ร่ำให้รวยนะแม่
ขอบคุณครับสำหรับวิดีโอนะครับผมครับ
ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีให้น้องไนท์คนเดียว
ครับ อายุเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ก็
โอ้โห
ปีนี้อายุสามสิบแล้วครับ
สามสิบแล้วเหรอโอ้ยหน้านี่เหมือนยี่สิบหกอยู่เลยอะ
ครับ อย่าพูดดีเนี่ย
แหม
ปีนี้อายุสามสิบแล้วครับ
พอพรเทพออกมามึงก็บอกว่าพรเทพอายุมันยี่แปด
เออ
มึงก็เอาใจนะมึงอีดัน
มึงนี่คบไม่ได้ได้บอล ครับแล้วก็ขอขอบคุณร้านกิมเซ้งฮวดด้วยนะครับนะครับเฟอร์นิเจอร์นะครับที่เป็นผู้สนับสนุนหลักนะครับรวมถึงคุณแม่พรณีคุณแม่รัตดานะครับวันนี้ที่เมตตาให้ลูกชายนะครับได้กลับมาทำการแสดงที่วัดโพแก้วที่นี่อีกครั้งหนึ่งซึ่งโอกาสดีคือตรงกับวันเกิดพอดีนะครับงานประจำปีนะครับแล้วก็ขอบคุณ
ถูกต้อง
เอฟ ซี แฟนคลับนะครับหรือว่า เอฟ ซี จากศิลปินทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับก็ในขอ อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อวรใช่ไหมครับ
ครับผม
นะครับก็ ที่มาอยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับหรือว่าทุกท่านที่อยู่ทางบ้านฝากรางวัลออนไลน์มาด้วยฝากของขวัญมานะครับหรือชมจากไลฟ์สดช่องเหนือสุพรรณนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับทุกความอวยพรที่ส่งมาให้ในนะครับก็ขอให้ย้อนกลับไปหาทุกๆท่านร้อยเท่าพันเท่านะครับอย่าเจ็บอย่าจนแล้วก็อย่าเจ๊งครับขอบคุณครับ
จ้ะ
ขอเสียงปรบมือสักนิดนึงครับ
กูบอกอะไรมึงอย่างนึงนะ
ไง ว่าไง
มึงได้รางวัลเยอะๆอย่างเงี้ย
อืม
เอารางวัลไปมัดจำเจ๊เขาไว้ก่อนปีหน้าจะได้มาเล่นอีก ไป
เอางั้นไง
ปีหน้า หาแล้ว
หาแล้วไนซ์ เฉลิมเกียรติ
พอเทพพอทวี
พรเทพเขาต้องมาทุกปีอยู่แล้วนะครั่บทุกทุกวันที่สิบสองสิงหานะครับ
ใช ฝากน้องไนท์อีกหนึ่งคณะนะแม่นะ
ครับผม
ครับผม
แล้วก็อย่าลืมพรพันธ์ด้วยนะจ๊ะ
ครับผมก็วันนี้ลิเกมีด้วยกันสี่คืนนะครับ มีลิเกสี่คืนนะครับคืนแรกน้องเอิร์ธ
สี่คืน
โอเอสนะครับคืนที่สองพรพันธ์พรทวี
ครับผม
ได้
นะครับคืนที่สามก็คือคณะเราส่วนพรุ่งนี้นะครับก็เป็นอีกงานหนึ่งซึ่งมาใส่ในรวมรวมงานเดียวกันเลยนนทวัฒน์หลานแสวงนะครับยังไงก็ฝากมาเป็นแรงเชียร์แรงใจนะครับ
นนทวัฒน์
แล้วก็ขอบคุณช่องไลฟ์สดด้วยนะครับผม
ครับผมขอบคุณพี่เหนือสุพรรณด้วย
แล้วก็ขอบคุณพี่ชายที่แสนดีครับผม
ขอบคุณน้องตัง
พรทวีหนึ่ง
ดังดังดัง
ดีกันแล้วเหรอ
ท่านครับผม มาไลฟ์สด
ดีกันแล้วใช่ไหม
มาไลฟ์สดด้วยนะครับผมขอบพระคุณ
คนนี้ใช่ไหมที่บอกจะแต่งงานด้วย
ขอบพระคุณนะครับขอบคุณทุกท่านท่านถ้าได้ชมจากลิเกพรเทพพรทวีก็จะได้ชมจากช่องน้องตังนะครับก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับก็
มึง ครับพี่พี่ตังครับผมแล้วก็พี่เนอด้วย ครับผมสองช่องนี้ฝากไว้ด้วย
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพบกับพระเอกพรเทพพรทวีแน่นอน
ฝากร้านน้ำด้วยนะร้านน้ำถ้าหิวน้ำร้านนี้ครับ
ครับผมเป็นไงครับ ครับ
สุดยอดครับร้านอื่นผมไม่รู้แต่ร้านนี้อร่อย
อร่อยเหรอ
อร่อย
ความอร่อยให้หก
เออ
อร่อย
แต่ความสกปรกผมให้สิบครับ
เฮ้ย
อีเวน
ไม่มีสกปรก
ยอมยอมยอม
ญาตินุกเขาญาตินุน
อ๋อญาติญาติญาติน้องนุ๊กอ่าน้องนุ๊กกิติภพในญาติเขาอุดหนุนน้ำได้
ใช่ ครับผม อุดหนุนได้ครับ
ครับผม
เข้าในท้องเรื่องเลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวจะล่าช้า
อ่ะฮะ ว่าไงวะน้อง
ชีวิตของฉันสมพรเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยเกิดมาเนี่ย
อืม
พ่อสรศักดิ์พร้อมกับแม่อุ่นเรือนแต่พี่เชื่อไหม
ทำไมอ่ะ
ฉันเองเนี่ยก็สงสัยเหมือนกันฉันเองเนี่ยเกิดมาเนี่ยมีพี่น้องด้วยกันอีกสองคนก็คือสมภพ
อืม อืม
พร้อมกับด้วยโสภิต
ใช่
แต่ไม่ว่าสมพรจะทำอะไรเนี่ยก็ไม่เคยจะถูกใจพ่อเลยสักครั้งหนึ่งฉันก็อยากจะถามพ่อนะว่าสมพรเกิดมาเนี่ยทำอะไรผิดหรอทำไมพ่อจะต้องจงเกลียดจงชังฉันตลอดเวลาเลย
เฮ้ยมึงคิดมากที่พ่อเขาทุบเขาด่าเขาตีมึงน่ะพ่อเขายุ่งกับงานในเมืองเออคงเครียดนั่นแหละไม่มีอะไรหรอก
เออ ใช่ และอย่างมึงเป็นมึงเป็นลูกคนโตด้วยสมพรอย่าคิดมาก
ฉันก็พยายามคิดอย่างนั้นเลยว่าฉันเนี่ยก็เปรียบเสมือนหัวหน้าครอบครัว
อืม
อีกไม่นานเนี่ยฉันก็คงจะต้องดูแลทุกคนภายในครอบครัวแต่ว่าวันนี้เนี่ยได้เวลาแล้วพี่
เออ ทำไมอ่ะ
ต้องไปทำงานไง
เออว่ะเออว่ะ
เดี๋ยวพ่อจะว่าเอา
ไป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 
ไปเลยนะ
ไปไปแล้ว
เออ ทั้งใจ เออยังช่วย อยู่ช้า ไปหางานทำกันดีกว่า เออ ไม่ช้า
ไอ้มดมดกูจอดไหนรถกูอะ
ยัง ของน้องไนท์เขา
แข่งเรือแข่งวาสนาแข่งกันได้แต่บุญวาสนาก็แตกต่างกันไป อัตราชีวิตของสมพรจะเป็นอย่างไร
เออ บอกพี่รัก อย่ารอรี เดี๋ยววันนี้จะสายไป เออ เร่งเดินทาง
ชีวิตสมพรจะเป็นอย่างไรนะชมผลงานการแสดงให้ท่านผู้ชมครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอเสียงปรบมือกับน้องไนซ์ชลินจ้า
จากบทบาทการแสดงของพระเอกน้องไนซ์ เฉลิมเกียรติระหว่างเป็นเจ้าสมพร รับชมผลงานการแสดงกันต่อไปให้จบในท้องเรื่องครับ